เสียใจด้วยนะที่เธอเป็นได้แค่เนี้ย ทั้งที่เธอเองคงอยากจะเป็นเจ้าสาวซะเองใจจะขาด
ทันทีก็ทำทุกอย่างตามที่นวิต้องการแล้วไงคะ เพื่อเป็นการชดใช้ ในสิ่งที่นวิคิดว่าพ่อแม่ หรือทันทีทำไว้กับนวิ วันนี้ ทุกอย่างมันคงจะจบกันสักทีนะคะ
ทุกอย่างมันจบแน่ ถ้าเธอเลิกยุ่งกับผู้ชายของฉัน ไม่ใช่สิ สามีของฉัน เพราะอีกไม่กี่นาทีเนี่ยเขากำลังจะกลายเป็นสามีของฉันโดยสมบูรณ์แบบ เสียดายไหมล่ะ
ทันทีไม่เคยเสียดาย ผู้ชายที่ไม่รักทันที